สวัสดีครับ ไม้แปดศูนย์ไบมาแล้วครับ พบกับ My แปดสิบ BiKE เรียลวิวทุกครั้งที่มีการส่งมอบความสุขกันนะครับ ครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเรามีความยินดีปรีดาเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ส่งมอบสุดยอดความสุขครั้งใหม่นะครับ และความสุขครั้งใหม่ครั้งนี้นะครับ มันเป็นความสุขที่มาจากตำนานอันสุดยอดของจักรยานพับค่ายนี้ครับผมนี่คือ Dahon ViSC D เก้า The Pocket Legend ตำนานที่พกพาได้ กลับมาในรูปแบบใหม่คันนี้คือ นะครับจักรยานพับได้ที่เป็น นวัตกรรม Dahon แท้ๆแล้วก็พัฒนามาจนถึงทุกวันนี้นะครับขออนุญาตกางรถคันนี้ก่อนดีกว่าครับผมบอกเลยว่าคันนี้แซ่บมากนะครับ กางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม โอเค คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า <coughs> อ่า กว่าจะคิด <laughs> กว่าจะคิดไอ้ชื่ออะไรออกมาได้เนี่ยผมก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ ต้องบอกเลยว่า คลิปเดียวในวันนี้เนี่ยมันจะพิเศษมากเพราะว่ามันเป็นการ ช่วยกันคิดคอนเทนต์ระหว่าง ผมกับคุณจุจังนะครับแล้วขอก่อนอื่นก่อนใดเลยต้องขอขอบพระคุณนะครับ พี่ชายท่านนี้นะครับเจ้าของจักรยานพับได้ Dahon นะครับคนนี้ต้องบอกว่าเป็นลูกค้าประจำของเรา เป็นลูกค้าที่ต้องบอกเลยว่าพี่เขาสุดจริงจังนะครับ ได้ได้ว่าทั้งบ้านเนี่ย Dahon ล้วนๆเลยครับผมเป็น เรียกว่าแบบสายเลือด Dahon โดยแท้ทรู และคันนี้ มันก็คือ จักรยานพับได้ Dahon ที่แบบ เป็น ดี เอ็น เอ ของ Dahon ทุกระเบียดนิ้วจริงๆแล้วก็กลับมา ในรูปแบบใหม่และล้อขนาดใหม่ของเขานะครับ โอเคเพื่อการเสียเวลานะผมมาเรามา คุยกันดีกว่าครับว่าเจ้า Dahon ที่ผมพูดอะไรเยอะแยะเนี่ยมันรุ่นอะไร นี่คือ Dahon ViSC D เก้า นะครับ เป็นจักรยานพับไม่กี่รุ่นของ Dahon ที่ผมบอกเลยว่าผมเห็นตอนที่ทางบริษัทเขาแจ้งมา ว่าอาจจะ มีรุ่นนี้เข้ามานะครับ ผมเองเนี่ยบอกเลยว่า ผมจองโดยไม่ลังเลเลยว่า ไม่รู้สเปคไงอะ ผมเห็นรูปเฟรมแป๊บเดียวผมบอกว่าเอาเลยได้คันว่ามาเดี๋ยวจัดเต็มที่นะครับ จัดเต็มเหนียวนะครับ แล้วเราก็บอกเลยว่า เราได้เจ้านี่มาทั้งหมด สี่คัน นะครับสี่คันเท่านั้นนะครับ เป็นสีนี้สองคันและสีเงินอีกสองคันนะครับ มาเรามาเข้าหัวข้อของรถคันนี้ดีกว่าครับ The Pocket Legend นะครับ มันคือตำนานที่คุณพกพาไปไหนก็ได้นะครับผมถ้าคุณ เคยรู้จักเพื่อนสายขับรถ four wheel คุณจะได้ยินประโยคคลาสสิกว่า you can go fast but I can go anywhere เขาจะขิงว่า คุณอาจจะไปได้เร็วกว่าเว้ย แต่กูไปได้ทุกที่ อันนี้ครับผม มันคล้ายๆกัน ครับผม you can go fast but I can carry go anywhere คือคุณจะซิ่งเท่าไหร่ก็ได้อะแต่ผมพกไปได้ทุกที่เว้ย คือแม่งโคตรเจ๋ง รถคันนี้มันสุดยอดยังไง มาชมกันครับผมแต่ผมคอนเซปต์ของรถคันนี้ อ่า ก็คือ ผมมานำเสนอรถคันนี้ให้พี่ชายท่านหนึ่งไปนะครับ เพราะว่าพี่เขาแบบจริงๆเขาน่าจะยังยังมี รูมีคันหนึ่งที่พอจะสามารถเอาเข้าไปอยู่ในบ้านได้ แล้วก็ต้องการรถที่มันล้อเล็กหน่อยหนึ่งคือผมมาคิดสไตล์อยู่นานมากว่าผมจะป้ายยาพี่เขาดีไหม คือใจนี้ก็เกรงใจพี่เขาเว้ยแต่คือถ้าคันนี้มาไม่ต้องป้ายยาคือซื้อเหอะ คือ มันตำนานจริงๆเว้ยเออใครก็ใครๆส่วนใหญ่ที่คุยกับผมอะแล้วเป็นคนที่คุยเรื่อง Dahon อะจะรู้แล้วว่าผมเป็นคนที่ชอบรถสามเหลี่ยมของ Dahon มาก มันเป็นทรงแบบที่ว่ามีระบบ Re-Bar คือไอ้พตรงเนี้ยคานยันตรงเนี้ย ผมชอบมาตั้งแต่รุ่นแรก ๆ แล้ว เมื่อก่อนอะตามมันทุกคันเลยอะแม้แต่เป็นรถที่ Dahon ผลิตให้แบบเป็น โอ อี เอ็ม อะผมก็ก็ได้ดูนะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อแคมป์หรือว่าอ่าเชฟโรเลตที่ใครหลายคนอะคุ้นเคยแน่นอนนะครับ พอมา Dahon จะมีทั้ง Impulse Helios อ่าแล้วก็พัฒนาไปเป็นอ่าร้อยสิบหกนิ้วก็จะมี Piccolo มี Presto ร้อยยี่สิบก็พัฒนาจากตัว Helios เนี่ย ไปไปเป็นตัวอ่า Wiz Evo เออ Wiz พี ยี่สิบแล้วก็ Wiz Evo ขึ้นไปเรื่อยๆเว้ยทีนี้ ไอ้ร่างเนี่ย ไอ้ร่างเนี่ยคือ มันหดลงมาเหลือสิบสี่นิ้วเอ้ยสิบหกนิ้ว แล้วที่เด็ดสุดคือ ชุดขับมาดีมากๆเลย เฟรมก็ลบรอยเชื่อมคือพูดง่ายๆว่ามันเหมือนกับคุณเอา ดี เอ็น เอ รุ่นรุ่นพระเจ้าของ Dahon เนี่ยที่ผมว่าได้รับการยอมรับทั่วโลกนะครับ มาย่อแล้วให้สเกลมันได้ แล้วทุกอย่างมัน perfect นะผม เป็นรถที่มาแบบเกียร์ดีอยู่แล้วนะครับและเฟรมลบรอยเชื่อม แล้วทุกอย่างมันเป็นการผสมกันระหว่าง ดี เอ็น เอ แรกๆเลยก็คือระบบ Re-Bar กับบานพับรุ่นใหม่ที่เป็นระบบ R V-Clamp นะครับ รวมถึงชุดขับที่เป็น Shimano เกือบครบทั้งเซ็ต คือแบบผมบอกเลยว่ามันแทบจะแบบ perfect in box คือเปิดกล่องมานี่ ถ้าเกิดไม่ไม่แบบไม่ไม่เข้มข้นจริงๆในสารเลือดนะไม่ไม่ต้องแต่งแล้ว แต่โอเคแหละเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยจะชอบแบบอะไรที่มันมีความแบบเป็นตัวเองมากๆอย่างคันเนี้ยคือ เราคุยกับพี่เขาเรารู้เลยว่าแบบทรายเขามาดีมากเราบอกเลยว่าแบบถ้าระดับพี่แล้วเนี่ยสิ่งที่พี่ อยากให้เพิ่มอ่ะผมจัดการให้ได้หมดเลยเว้ย แล้วก็เป็นคอนเซ็ปต์คันนี้ คือรถคันนี้ อ่ะ รถมันเป็นสปอร์ต มีความเป็นเรโทรแล้วก็มีกลิ่นอายความคลาสสิกเล็กๆนะครับเพราะว่าเจ้า Dahon ViSC D เก้า เนี่ยมันเป็นรถที่เป็นเฟรมทรงตรงๆแบบนี้นะ คือยุคสมัยก่อนเนี่ยการผลิตพวกโลหะเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีการดัดโค้งอะไรเพราะมันยากก็ตรงๆแท่งๆไอ้คันนี้ก็คือเป็นแท่งๆเสร็จปุ๊บ ด้วยนวัตกรรมในปัจจุบันน่ะทำได้ดีกว่านั้นก็ เอามาครับระบบใหม่ใส่เข้าไป ลบรอยเชื่อมให้มันเนียนเหมือนรถใหม่ นะครับ ผสานกับพวกอาอะไหล่น้ำหนักเบาของเขาที่มาจากโรงงานเลยแล้วก็ชุดเกียร์ Shimano เก้า speed และที่สำคัญก็คือจานหน้าก็เป็นกระโหลกลวงมาแล้ว จานเนี่ยเป็นรุ่นใหม่เลยนะคือ เนี่ยด้านข้างโปรไฟล์จะแบนเรียบแบบคือผมบอกเลยว่าแบบคันเนี้ย <coughs> สำหรับผมเนี่ย แค่เนี้ยมันมันเพียงพอมากแล้วอ่าโอเคคอนเซ็ปต์ก็คือ ให้มันมีความ เรโทรแล้วก็มีกลิ่นอายคลาสสิกเล็กๆผสมอยู่โดยที่ performance และทุกอย่าง มันต้องกลมกล่อมที่สำคัญก็คือ รถพี่เขาเนี่ยบางคนกับลูกคันคือต้องใส่เว้ยไม่ใส่ไม่ได้เพราะว่าแบบเขาอยากไม่ให้อยากเสื้อเลอะนะครับคือมันเขาเนี้ยบอะคนนี้เอางี้ดีกว่าอ่ะ ก็เลยเป็นที่มาของรถที่อยู่หน้าจอคุณในวันนี้แหละนะครับ Dahon ViSC D เก้า คันนี้เนี่ย ก็คือเรามีการปรุงแต่ง ให้มันเป็นรถที่เป็นของเขาจริงๆครับผม อ่าผมจะพูดยังไงดีนะกับรถรุ่นนี้ คือ มันอาจจะเป็นโอกาสเดียวในชีวิตของเรา อันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะ คือเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง เรารู้แค่ว่าตอนเนี้ย ไอ้ของนี่ตรงหน้าแล้วอะ มันมีแค่สองอย่างคือจะซื้อจะลังเล สำหรับผมคือไม่ต้องลังเลซื้อเลยนะครับ คุณ buy and forget คุณซื้อเสร็จแล้วคุณลืมไปเลยเว้ย แล้วคราวนี้ผมเชื่อเลยว่ามันจะขึ้นหิ้งในในอนาคตแน่นอนนะครับ <coughs> อ่ะ โอเคมา <laughs> พูดเยอะมาก เรามาดูสเปคกันก่อนครับว่าคันนี้เนี่ย <coughs> สเปคเดิมโรงงานเนี่ยมันเป็นยังไงเนอะ อ่า Dahon ViSC D เก้า เนี่ยมานะก็คือจุดเด่นของเขาเลยก็คือเฟรมระบบ Re-Bar Re-Bar ก็คือมีคันคันยันตรงนี้หนึ่งอันนะครับ และเฟรมเป็นทรงตรงแท่งๆลบรอยเชื่อม องศาจากเฟรมด้านหน้าถึงหางหลังเนี่ยคือแทบจะเป็นเส้นเดียวกันเลย แทบจะมีปรับองศานิดเดียวนะครับ <coughs> ชุดขับนะครับเป็น Shimano Sora เก้า speed โดยได้คุณได้ shifter Shimano Sora อาร์ สามพัน ได้ตีนผี Shimano Sora อาร์ สามพัน ขาสั้นนะครับอ่าเฟืองท้าย Shimano Sora สิบเอ็ด ยี่สิบแปด เก้า speed อ่าแล้วก็โซ่ เค เอ็ม ซี จานหน้าของ Dahon รุ่นใหม่กระโหลกกวงที่เป็นขาแบนแบบนี้นะครับ ระบบเบรกก็เป็น Dahon V-Brake นะครับ ทรงก็จะละไม้คล้ายๆกับของ Tektro นะครับ เป็นทรงที่ดู modern แล้วก็เป็นสีเงินเงา คือเหมือนกับปัดเงาโครเมียมมาประมาณนั้นเลยนะครับ มือเบรกก็เป็น Dahon อลอยสีเงินนะครับ ปลอกแฮนด์เป็นปลอกแฮนด์ทรง bear grip แล้วก็หุ้มหนังแท้ เบาะเป็นเบาะ อ่าเบาะฟองน้ำที่เป็นทรง อ่ากึ่งคลาสสิกนะครับหนาๆแล้วก็ เป็นเบาะหนานุ่ม สีน้ำตาลเหมือนกับปลอกแฮนด์เลยนะครับ บันไดเป็นเวลโกแบบพับได้สีดำชุดเคเบิลมาเนี่ยจะเป็นสีสีมุกแบบนี้เลย แล้วก็ ล้อนะครับก็จะเป็นล้อ สิบหก นิ้ว สามสี่เก้า แบริ่งนะครับ รองรับได้ถึง สิบเอ็ด สิบสอง speed นะครับ แล้วก็ เป็นล้อขอบสูง ห้าสามสี่เก้า ยางก็จะเป็นยางของ Dahon นะครับที่น่าจะผลิตโดย ซี เอส ที ครับ ทีนี้ สิ่งที่คุณเห็นตอนนี้คือรถคันนี้มันไม่เดิมแล้วนะครับ ตามคอนเซปต์เลย รถคันนี้ ต้องสปอร์ต และ มีความสบายนิดหน่อย นะครับ มีบังโคลนใส่กันน้ำดีด มีอะไรต้องครบ น้ำหนักต้อง ไม่หนักจนเกินไป standard เนี่ยมันอยู่ที่ สิบจุดสี่ กิโลนะ คันนี้เนี่ย <coughs> ก็เลย โอเค พี่ชอบเบาะหนัง แล้วต้องบอกว่าโชคดีครับผมผมมีเบาะที่เก็บไว้ตัวใบหนึ่งก็คือ Brooks บี เจ็ด Narrow คือแล้วก็เป็นรุ่นคาร์ก็คือรุ่นที่เจาะรู แล้วเป็นหน้าแคบ ผมนำเสนอเขาว่าเฮ้ยพี่ ถ้าพี่ต้องการรถทรงนี้เนี่ย เบาะที่พี่ควรใส่คือ ถ้าใส่เบาะสบายเบาะหนังเนี่ย แล้วรุ่นคาร์ฟด้วยเนี่ยเอาหน้าแคบไปเลย พอรถมันเล็กไงถ้าคุณใส่เบาะ บี เจ็ด Standard มันอ้วนมันอาจจะรู้สึกไม่มีความ กลมกล่อมเท่าไหร่ ก็เลยแนะนำเป็นเจ้าตัวไอ้ บี เจ็ด Narrow เนี่ยแหละที่เป็นทรง ผอม พี่เขาเห็นเบาะปุ๊บเขาบอกว่าแบบเป้ เก็บเลย อ่าทีนี้เนี่ยพอได้เบาะหนังเสร็จปุ๊บผมว่าแบบมีความคันใจหน่อยว่าแบบปลอกแฮนด์เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วแหละ แต่คือมันอาจจะหนังจนเลี่ยนไปหน่อย เอาปลอกแฮนด์ที่มันหายากหน่อยดีกว่าคือนานๆมาทีนึงแล้วก็เพิ่งมาพอดีก็แนะนำเลย Ergon จี พี หนึ่ง Bio ก๊อกนะครับมันเป็นเบาะมันเป็นปลอกแฮนด์ที่เป็นไม้ก๊อก สีอ่ะมันจะคนละโทนกันก็จริงแต่ว่ามันก็อยู่ใน earth tone คือสีน้ำตาลอ่อนนะครับก็เข้ากันกับตัวเบาะหนังที่เป็นสีน้ำผึ้ง อ่ายางแน่นอนครับมาสายนี้มันต้องสุดก็จบครับผม Schwalbe Kojak สามสี่เก้าขอบพับสีเหลืองนะครับ เข้ากันเนียนๆนะครับผมบันได ก็เป็น Velco นะครับ เอ็ม หนึ่ง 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 ดับเบิล คิว อาร์ ที่ถอดได้สองข้าง สีเงินแล้วก็มีความเบาและถอดได้ด้วยนะครับสุดท้ายอันที่ยากที่สุดและเป็นสิ่งที่เรา สามารถที่จะมอบให้ลูกค้าของเรา นะครับได้เลยก็คือ บังโคลนที่เราหามา แล้วก็จัด fitment อะไรให้มันเป๊ะทำทุกอย่าง custom ทั้งหมดเรียกได้ว่า บังโคลนตัวนี้เราทำเพื่อรถคันนี้เป็นคันๆเหมือนกับคุณไปร้านสูทแบบ tailor-made สั่งตัดเป็นตัวๆนะครับบางคนบังโคลนรุ่นนี้ผม custom เป็นคันๆนะครับไม่ได้ทำเป็นแบบ mass ฉะนั้นเนี่ย เราอะ นอกจากจะมีของที่มันดีมากแล้วเว้ย เรายังปรุงของเหล่านั้นอะให้มันเป็นของของคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะครับอันนี้คือ คอนเซปต์และนี่คือสิ่งที่ลูกค้าทุกๆท่านของ My Bike ไว้วางใจเราเสนอมาครับผม รถเนี่ย มันมีทั่วไปแหละครับ แต่รถที่ใช่ และโอกาสที่ได้ มันจะมีแค่ ไม่เยอะแล้วโอกาสนั้นตอนนี้มันมีให้คุณคว้าแล้วนะครับเหลืออีกแค่สามโอกาสเท่านั้นสำหรับรถรุ่นนี้นะเฮียบอกเลยว่าอนาคตเฮียไม่รู้หรอกว่า มันจะมาอีกไหม หรือมันจะมาแบบไหนแต่ที่แน่ณวันนี้ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่คือสีนี้ โคตรสวย นะครับ รถที่เป็นสีขาวมุก กับโลโก้ที่เป็นสี rose gold rose ที่แปลว่ากุหลาบนะครับไม่ใช่ rose ที่เขาเผา rose กุหลาบก็คือมันมีความออกชมพูนี่เหมือนสีทองแดงอ่ะ คือมันเข้ากันมากอ่ะผมบอกเลยว่าคนเลือกคู่สีนี้ของ Dahon ณตอนนี้นะ แม่งเซียน เซียนจริงๆครับผมยอมรับเลยว่าตัวนี้ผมใจละลายมากๆโอเค พูดมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราขออนุญาตหยิบกล้องมาถ่ายให้ชมกันครับผมมาดูกันครับว่าเจ้า Dahon ViSC D เก้า ของพี่ชายท่านนี้เนี่ย ปรุงแต่งแบบเนียนๆแล้วเนี่ย detail ใกล้ๆแต่อย่างเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม อ่าครับผมเรามาชมกันใกล้ๆนะครับ ในส่วนของ cockpit นะครับก็จะเป็น ปลอกแฮนด์ Ergon จี พี หนึ่ง Bio ก๊อกนะครับจุดเด่นของ Bio ก๊อกตัวนี้คือ Material ในการผลิตตัวนี้เป็นไม้ก๊อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอัดกาวนะครับ ไม่ใช่ยางแล้วพ่นไม้ก๊อกทับนะเป็น pure ไม้ก๊อกเลย แล้วก็จะมียางกันลื่นตรงนี้นะครับที่ออกแบบมาเข้าสรีระมือนะครับแคมรัดก็จะเป็นตัวอลูมิเนียมอลลอยลายขดแมวนะครับ อ่า ที่มีความพรีเมียมสวยงามนะครับ โอเค มือเบรกตัวนี้เป็นของเดิมนะเป็น Dahon อลลอยนะครับแล้วก็ตัวนี้มือเกียร์ Sora นะครับ เอส แอล อาร์ สามพัน นะครับเก้า speed ชุดคอตัวนี้ของ Dahon จะยังใช้คอระบบคลาสสิกอยู่นะครับ อ่า ก็เพื่อความ สวยงามแล้วก็แสดงความเป็น ดี เอ็น เอของ Dahon อยู่นะครับ เฟรมรุ่นใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยทรงตรง แล้วก็มีคา rebar แบบสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ รายละเอียดด้านบนเฟรมจะลบรอยเชื่อมทั้งหมดเนียนๆแบบที่เห็นนี้เลยครับผม เนียนสุดๆมาพร้อมกับอะแดปเตอร์จมูกด้านหน้าที่สามารถจะติดเพิ่มได้นะครับ ตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้ลบรอยเชื่อมเหมือนกัน อ่า บังโคลนเราก็จะ fitment ให้เป๊ะ custom ให้เนียนๆนะครับ ชุดล้อ Dahon สามสี่เก้า ขอบสูงนะครับ ดุม Dahon แบริ่งนะครับตัวนี้ เบรกก็เป็น V เบรกของ Dahon นะครับ ยางคันนี้เราอัปเกรดเป็น Schwalbe Kojak นะขอบส้ม เนียนสุดๆซิ่งสุดๆครับผม ตรงนี้คือผมชอบมากจริงๆนะไอ้โลโก้สี rose gold เนี่ยดูมาเล่นแสงครับ เนียนจริงๆครับผม แล้วดูโลโก้ วี ดี เก้า นะครับผม <coughs> ฟอนต์เขาเนี่ย เรียกได้ว่า สุดเนียนตาเนียนใจมากนะครับ แล้วก็มีโลโก้เติมเฟรมข้างล่างตัวหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ ก็เป็นสี rose gold เหมือนกันนะคือมันสวยอะ่ะเออ จานหน้าครับเป็นจานกระโหลกกวงขนาดห้าสิบห้าฟันพร้อมขาจานทรงใหม่ มันจะทรงเป็นทรงแบนๆรับกับเฟรมด้านหน้า นะครับเฟรมเนี่ยเป็นเฟรมใหญ่ตรงนี้ก็จะใหญ่เหมือนกันนะครับ บันไดนี้อัปเกรดเป็น Velco นะ อ่าสีเงิน <coughs> ด้านหลังก็จะประกอบด้วยตีนผี Shimano Sora อาร์ สามพัน ขาสั้นนะครับ เฟืองท้ายเบอร์ สิบเอ็ด ยี่สิบแปด นะครับ และคันนี้เราก็ custom ให้เรียบร้อย มีบังโคลนหลังเนียนๆ fitment เข้ารูปเป๊ะๆนะครับ ก็ ไม่จะพูดอะไรนอกจาก สวยชิบหาย นะครับโคตรสวย อ่าดูการลบรอยเชื่อมของ Dahon รุ่นนี้นะ ไม่บ่อยครั้งที่ผมชมนะผมบอกเลยว่ามันดูดี เนียนนะครับ หลักอาน Dahon Superlight นะครับ แล้วก็นี้ก็ใส่เบาะ Brooks บี สิบเจ็ด Narrow นะครับ ในรุ่นแคฟก็บอกว่าสวยงามสุดๆ โอเค จักรยานพับระดับตำนานของ Dahon นะไม่ว่าจะเป็นที่ผมพูดมาหลายๆรุ่นนะครับ ถ้าคุณเห็นเฟรมที่เป็นระบบ Re-Bar เนี่ย เนี่ยมันคือนวัตกรรมของ Dahon แท้ๆเลย แล้วณตอนนี้มัน มันมาอยู่ตรงนี้แล้วอะเออผมไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่าคำว่า คือมันคือตำนาน ตำนานบทใหม่ที่คุณพกพาไปได้ทุกที่ และที่สำคัญก็คือ มันออกมาในช่วงเวลาที่ผมว่ามัน มันต้องสู้ครับผมให้เราบอกเลยว่าแบบแบบเราอะเราอินกับรถแบบนี้มากคือผมเป็นคนที่ชอบสิ่งที่เรียกว่านวัตกรรม แล้วก็ชอบความเป็นเอกลักษณ์ของของของแต่ละยี่ห้ออย่าง Dahon เนี่ย ถ้าคุณเห็นรถที่เป็นเฟรมทรงเนี่ย มันคิดถึงใครไม่ได้ มันคิดไม่ได้เลยว่าเป็นยี่ห้อไหนนอกจาก Dahon ครับ แล้วนี่แหละ เขามาแล้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะ คว้าตำนานนี้ไว้หรือยัง อย่าลืมนะครับผม Dahon ViSC D เก้า The Pocket Legend ตำนานที่พกพาได้ รีบคว้าสิทธิ์นี้นะครับช้าหมดอดเป็นตำนานนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนจากกันในคลิปนี้ผมจะพับเจ้านี่ให้ดูนะครับผม มีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำรถที่ดี สุดยอด